สนับสนุนเพื่อพัฒนาคุณภาพการบริการ สุขภาพให้ยิ่งดีขึ้นทุกวัน โรงพยาบาลมีมาตรฐาน เกิดจากการร่วมพัฒนา เพื่อความปลอดภัยของทุกคน สนับสนุนเพื่อพัฒนา ส่งและเสริมให้ยิ่งไป ประชาชนไว้วางใจในทุกด้าน ระบบงานดีมีมาตรฐานคือความต้องการของ
ทุกท่านทุกโรงพยาบาลมีความฝัน ซึ่งส่วนใหญ่มักจะจริงบ้างไม่จริงบ้าง แต่สำหรับคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลก็มีความฝันค่ะ และความฝันนั้นก็เป็นจริง คือการยกระดับมาตรฐานคุณภาพสู่การรับรองคุณภาพ มาตรฐานนั้นจะเป็นอะไรเราไปชมกันเลยค่ะ
ดีมีมาตรฐานเพื่อคนไทย
สวัสดีค่ะอาจารย์
สนับสนุน
ค่ะอาจารย์ค่ะผลงานเด่นชิ้นนี้ของอาจารย์ค่ะมีจุดเป้าหมายอะไรคะ
ค่ะก็เป็นการที่เราอยากจะแสดงให้เห็นว่าเรื่องของการรับรองคุณภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนั้น มีความมุ่งมั่นและก็คงไว้เรื่องของการที่เป็นคุณภาพระดับสากล
ค่ะ
ค่ะเนื่องจากทราบว่า ศิริราชนั้นจะต้องรับการรับรองต่ออายุ
อืม
การรับรองคุณภาพโรงพยาบาลนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
แล้วก็ ทางสรพเองก็มีการที่ นำมาตรฐานวิธีการประเมินแบบใหม่เข้ามา ซึ่งเป็นการต่อยอดจากแบบเดิม
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เรามองเห็นว่าอันนั้นจะเป็นอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะในการที่เอามาตรฐานสากลเข้ามาใช้ ก็เลยเข้าสู่กระบวนการที่ขอรับรองในครั้งนั้นเลยนะคะ
แล้วกระบวนการล่ะคะมีอะไรบ้างคะ
ค่ะหลังจากที่เราทราบว่าจะมีกระบวนการแบบนี้เกิดขึ้นก็ไปลองศึกษาดูว่าวิธีการของสรพหรือว่ามาตรฐานต่างๆตรงนี้ค่ะข้อกำหนดคืออะไรบ้างนะคะทีมก็มานั่งดูก็จะเห็นว่ามีอยู่
ค่ะ
สองสาม ประเด็นที่ มีความต่างแต่มีบางส่วนที่จะคล้ายคล้ายกันกับที่เคยปฏิบัติมา
ค่ะ
ส่วนที่คล้ายก่อนก็คือว่าในความที่ต้องคงมีความเป็นคุณภาพ
ค่ะ
อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่ในการทำงานของทุกๆคนทุกๆส่วนงานตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งที่เรามีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่รับการรับรอง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสองแล้วก็ทุกๆสามปีเราก็ผ่านการรับรองมาได้ดีๆแล้วก็ยัง
อื ม ก็คือคงคุณภาพมาค่ะ
ยังคงคุณภาพไว้นะคะแล้วก็ให้คุณภาพเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไป จากเดิมที่เราทำเฉพาะฝั่งที่เป็นของโรงพยาบาล ตอนนี้เราขยายไปทั้งคณะทุกๆพันธกิจของเราก็จะมีเรื่องของคุณภาพอยู่ในใจของทุกๆคน
อืม ค่ะ
นะคะ ถัดไปก็คือสิ่งที่ต่างออกมาคือวิธีประเมิน
ค่ะ
นะคะ วิธีประเมินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเขียนรายงานประเมินตนเองนะคะ ก็มีบางส่วนที่คงเดิม แต่บางส่วนที่ต้องทำเพิ่มก็คือการประเมินรายข้อนะคะ แล้วก็เรื่องของการที่จะต้องดูกลับไปย้อนไปที่นโยบาย คือถ้าเป็นสมัยก่อน สมัยที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของมาตรฐานจะเน้นที่กระบวนการที่อยู่ที่หน้างานซะส่วนใหญ่
อืม ค่ะ
แต่ด้วยมาตรฐานใหม่อันนี้ข้อดีคือกลับมาที่นโยบายแล้วก็ลงสู่การปฏิบัติ
อืม
ก็ก็ทำให้ภาพชัดเจนขึ้น
ค่ะก็คือประเมินไม่ใช่แค่หน้างาน
นะคะ
แต่ว่าประเมินทุกขั้นตอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะออกมาเป็นหน้างานใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ตั้งแต่นโยบายและจนมาถึงเรื่องของกฎระเบียบต่างๆ ที่เรามีการกำหนดค่ะเชื่อมโยงลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงแล้วหน้างานละค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วสุดท้ายย้อนกลับเข้าไปดูเรื่องของระบบการประเมินประประเมินผลทั้งระบบ
เป็นยังไง อ
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้เกิดการบูรณาการของระบบงานต่างๆ
ืมค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นมิติที่ดีมาก
ค่ะ
เหมือนค่อยๆเชฟชาร์ป
ค่ะ แล้วทางโรงพยาบาลมีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างคะ
ค่ะที่สำคัญก็คือว่าเราก็มีการทำงานที่ชัดเจนขึ้น แล้วก็มีการบูรณาการนะคะ ตั้งแต่นโยบายไปจนถึงการปฏิบัติ
ค่ะ
และที่อีกอันหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญก็คือเอ่อเรื่องของการที่จะต้องวัดผล เพื่อประเมินว่าระบบที่เราทำหรือสิ่งที่เราทำวันนี้ค่ะ ได้ผลลัพธ์เป็นยังไง ดีไหมจะต้องมีอะไรปรับปรุงไหม
ค่ะ ค่ะ
นะคะ อันนั้นก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้ความเข้าใจของคนทำงานเนี่ยก็จะชัดเจนขึ้นนะเพื่อจะเดินทางต่อไปในเส้นทางคุณภาพอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากที่เรามีการพัฒนาแล้วอะค่ะ ผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
แน่นอนสิ่งที่เป้าหมายครั้งนี้เราทำเพื่อการรับรองคุณภาพโรงพยาบาล
ค่ะ
เราก็ได้การรับรองคุณภาพ Advanced เอช เอ
ค่ะ
เป็นแห่งแรกของประเทศ ซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล และก็ประชาคมชาวศิริราชทั้งหมดนะคะว่า
อ๋อค่ะ
ด้วยเรื่องคุณภาพเราก็ยังสามารถทำได้ และก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะด้วยมาตรฐานที่อัพขึ้น
ค่ะ
ส่วนที่สองคือเกิดการเรียนรู้ เพราะว่าในกระบวนการเยี่ยมเนี่ยผู้เยี่ยมก็ให้ให้ข้อคิดในระหว่างการเยี่ยม อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นลักษณะสำคัญของสรพคือกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เกิดกระบวนการเรียนรู้ เกิดการตื่นตัวของคนทำงาน ในเรื่องของสิ่งที่คุณภาพที่ชัดเจนขึ้น
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็คิดว่าทำให้การเดินทางในเรื่องของคุณภาพของเรา หรือเรื่องของที่สำคัญคือเรื่องของระบบงานต่างๆ น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ
ขอแสดงความยินดีกับทางโรงพยาบาลศิริราชด้วยนะคะ ที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน Advanced เอช เอ แห่งแรกของประเทศไทยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จะขอขับเคลื่อนคุณภาพอยู่เคียงข้างกัน สร้างสรรค์บันดาล วัฒนธรรมองค์กร